อ้าย ข้อยสิไปหาเจ้าเด้อ ข้อยกำลังสิอาบน้ำ ข้อยบ่สนใจดอก ข้อยบ่อยู่แล้วข้อยสิไปหาเจ้า เดี๋ยวข้อยอาบน้ำก่อน จักหน่อยข้อยออกไป โอเค
เรื่องหยังเฒ่า
เอ้า เจ้าสิไปไส
ข้อยสิไปเล่นนำหมู่
เล่นนำหมู่ไส มันสิมืดสิค่ำน่ะ
โอ้ย ข้อยไปคราวเดียวดอก
ไปคราวเดียว ไปส่งบ่ซั่นน่ะ
บ่ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวข้อยไปเองดอก
เอ้า
หมู่มันมาถ่ารับอยู่นอกนี่แหละ
หมู่มาถ่ารับ
จ้า
ก็แล้วแต่ซั่นน่ะ มันสิมาก็โทรบอก จ้า ไปฮับ
ข้อยไปก่อนเด้อ
อิหยัง บ่เคยไปหาเที่ยวหาหยังจักเทื่อ สิไปจั่งใด สิไปส่งก็บ่ให้ไป
มาโดนแล้วบ่
มาโดนแล้วนะ ขับให้อ้ายทีนะ
อ้ายขับบ่ได้บ่ บ่ เดี๋ยวน้องขับบ่ กอดเอื้อยดีๆ เด้อ
ดีใจบ่ได้ผัวครู
ดีใจจ้า
ยังเดือนนี้ให้ไว้จัง
บ่ดีบ่
ดี
อยู่กับผัวคนก่อนเงินเดือนบ่ให้จับเลย ความฝันของน้องอยากได้ผัวครูนี่ล่ะ
แม่นเหรอ
แม่น มื้อนี้ได้ละ ดีใจแฮง
ว่าแต่ มันก็มาอยู่กับอ้ายโดนแล้วเดะอ้ายยังบ่พามันไปกินข้าวนอกบ้านจักเทื่อ
ไปไม่ได้ขันกินป้าไปกินข้าว
บ่อีหลีบ่
นี่
อยู่กับผัวก่อนก็บ่เคยพาไปกินข้าวนอกบ้านเด้มื้อนี้อ้ายพาไปกินข้าวนอกบ้านดีใจแฮง
แล้วฉันไอ้ขอกินข้าวอยู่นี่ก็นะ
ได้เด้อ
กินแม่มุน กินข้าวนอกบ้าน
อ้าว สิว่ามึงพากูมากินข้าวนอกบ้าน นี่มันห่อข้าวสาก ไผสิกิน โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย อุตส่าห์ทุ่มทั้งใจทั้งกายให้มึง คู่กับบ่แม่น มึงตัวกู บ่มีหยัง หนีดอกกูบ่อยู่ดอก
ชีวิตกูนี่เอาเมียอีไหนก็ส่ำเก่า หนีไปละ3 มื้อติดต่อบ่ได้ เฮ้ย สิ้นชะตาเนาะ
อ้าย ข้อยมาแล้ว
เจ้าไปไสมา
ข้อยขอโทษ ต่อไปข้อยสิบ่เฮ็ดอีก
เจ้าไปอยู่ไส
ข้อยก็ พู้นไปหลงผู้บ่าวน้อย เขาคิดว่าเขาตั๋วข้อยว่าเขาเป็นครู ข้อยขอโทษ ให้โอกาสข้อยเนาะ
ข้อยเคยบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเชื่อคนง่ายหลาย
ข้อยมักครูแหม
มักครูคุณบักจกไปป้านกันครูใหญ่ๆ พุ่น
คนละครู
เออ คันเจ้าสำนึกได้กลับโตกลับใจได้ ข้อยก็บ่ว่าเจ้าดอก เริ่มต้นใหม่ แต่เจ้าอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อ
ข้อยสัญญาข้อยสิบ่เฮ็ดอีก
เออ เจ็บมาหลายเทื่อแล้ว ผู้ใดเขาก็เป็น เขาก็หนีจึงจากข้อย ข้อยก็เฮ็ดดีนำตลอด ข้อยบ่เคยนอกกายนอกใจ เขาหาเรื่องข้อย
ต่อไปข้อยสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว
เออ คันบ่เฮ็ดข้อยก็บ่ว่าดอก ข้อยก็อภัยให้ ฮักแท้ก็คือการอภัยนั่นน่ะ เขาบอก ใจข้อยมันชา มันด้านแล้ว มันบ่หยังดอก ขอให้เจ้าตั้งใจตั้งสติดีๆ สิเฮ็ดหยังให้คิดให้รอบคอบ ข้อยไห้จนบ่มีน้ำตาสิไห้แล้ว ไห้นำเจ้า บ่ได้หลับได้นอน สิหลับตาก็หลับลงบ่ได้ มันเห็นหน้าเจ้า
ต่อไปข้อยสิบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจอีก ขอโทษ